ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่ผมแทนเด็กบนดอยนะผมก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ นี่แล้วผมรุ่งอรุณคอฟฟี่วิวนะผมซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านเนาะก็เลยเที่ยวสะดวกสบายนะผมก็เลยอ่ะ วันนี้อยู่กับน้องติง Channel เช่นเคยนะ ซื้ออะไรกิน
ชาเขียว
ชาเขียวปั่นไหมไม่ปั่นเนาะ
ไม่ปั่นไม่ปั่นธรรมดา
จัดไปเท่าไหร่
เจ็ดสิบแบบพี่โอ้โห
เจ็ดสิบบาทเนาะอันนี้ถ้าปั่นนี้แปดสิบบาทนะผมถ้าปั่นนี้แปดสิบบาทเนาะแล้วตอนนี้คือผมได้อยู่จุดสูงสุดของ อ่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แล้วนะผมก็นี่ผมโอ้โหพี่น้องบรรยากาศรอบๆฮะ คืออยากจะบอกว่ามุมถ่ายรูปนี่ เพียบเลยนะผมนี่ มากันหลายคนเลยนะผมอ่ะนี่น้องน้องอันนี้น้องชาว ชาวใช่ปะ
ใช่ครับ
ชาวซื้ออะไรกิน
สตอโซดาครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
สตอ สตอโซดาเจอกันอีกแล้วนะผมโอ้โห
ร้ายจน
นี่อยู่กับใครเนี่ยซื้ออะไรกินอ่ะเมื่อกี้ฮะอันนี้ซื้ออะไรกิน โกโก้เนาะ
ไม่ใช่ครับ
โกโก้ปั่นไหมไม่ปั่นนะ
ไม่ไปครับ กาแฟไม่ครับ
กาแฟไม่จ่ายไปเท่าไหร่ตัวนี้ กี่บาทกี่บาท
ยี่สิบบาท
ไม่มีหรอยี่สิบบาทเนี่ย
เอาไม่มีแล้วถามทำไมอะ
<laughs> ใช่ปังไหม
ปั่นครับผม
ปังนี่แปดสิบบาทเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่น้องโอเคอะไรนะชาเขียว
ชาเขียวปั่น
โอเค เนี่ยครับพี่น้องครับ เนี่ยโอ้โห คือมันเยอะนะ มุมถ่ายรูปนี่เยอะมากเลยฮะนี่ขออยู่แต่จุดสูงสุดตรงนี้แล้วกันเนาะ เมื่อกี้ผมเข้าไปสั่งข้างในแล้ว โอเค นี่โอ้โหแม่งมีคนมาท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ เยอะไหมชาวเยอะไหม
เยอะครับผม
<laughs> นี่ไง
หายไปนาน
โหโอเคเดี๋ยวเราไปจุด คราวที่แล้วที่ผมมาผม ไม่ไม่ได้มาไอ้จุดไอ้นี่เนาะไม่ได้ไปจุดไอ้ อันนี้เรียกว่าอะไรวะพระจันทร์เนาะใช่ปะ เออเดี๋ยวผมจะ ไปจุดจุดนั่งอีกรอบนึงครับผมโอเค นี่ผมจะประมาณเนี้ยโอ้มันเจ๋งดีนะมันอยู่กลางทุ่งนาเลยอะครับพี่น้อง ของผมนมสดปั่น แปดสิบบาทผมถ้าปั่นนี่แปดสิบบาทนะฮะโอเคไป